มีอะไรว่ามาคุณขาม เป็นไร บ่นไร ก็วันนี้มันดึกแล้วน้องน้องจะไปไหนอะลูก อ้าวดึกแล้วจะไปไหนไม่ทราบคะคุณขาม มันดึกแล้วพี่ขามจะไปไหน นี่อยากไปเหรอ เอ๊ะ อย่าไปเชื่อว่างั้นเถอะ เอ๊ะ แล้วไปได้ไงล่ะมันดึก เถียงคำไม่ตกฟากเหรอ แล้วจะไปได้ยังไงมันค่ำแล้วพี่ขามครับ เนี่ยน้องว่ากี่โมงแล้วพี่ขาม มันไปไม่ได้ แล้วตัวเองจะไปได้ยังไงเนี่ย มันค่ำมันดึกแล้วไปได้ที่ไหนล่ะพี่ขาม ก็แม่เลิกงานมาช้า วันหลังก่อนแน่แน่ เอาแต่ใจ เอาแต่ใจ แอ นั่งก่อนนั่งก่อนเนี่ยขามือก็เจ็บเนี่ย นั่งก่อน นั่งก่อนเร็ว ไปได้ไงล่ะมันดึกแล้ว อยากไปเหรอ อยากไปเหรอพี่ขามเอ้ย น้องกินข้าวหมดหรือยังล่ะ ถ้าอยากไปอ่ะ ข้าวก็กินไม่หมด กินข้าวก็นิดเดียว ทำไม ข้าวก็กินไม่หมดแล้วก็ใจก็อยากไปเที่ยว อยากไปไหน อยากไปเที่ยว หรือยังไง มันดึกแล้วลูกมันดึกแล้ว ดึกแล้วน้องน้องจะไปได้ไงอะพี่ขามหึ พี่ขามไปเที่ยวได้ไงมันดึกแล้วจะไปไหนนะ ไอ้อ้วนจะไปไหนนะ ไปเยเว่น ไปเว่นเว่นเหรอหรือยังอะพี่ขาม อะ ไอ้อ้วนไปไหน อยากไปไหนสรุป ฮะ ไอ้อ้วน เอ๊ะจะร้องไห้อย่างเดียว เอ๊ะไอ้นี่ ค่ำแล้วจะไปอีกเหรอพี่ขาม จะไปอยู่หรือไม่ไปละ จะไปเที่ยวไหมหรือไม่ไป มากดดันกดดัน เมื่อกี้คือเข้าไปข้างในมุ้งเนี้ย งอน แล้วตอนนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอยากไปเที่ยวมากดดันมานั่งกดดัน มานั่งกดดันว่าเมื่อไหร่จะพาพี่ขามไปเที่ยว ดูดูดูครับ จะไปป่ะ เอาพี่เชือกใส่มือให้ก่อนเร็ว เอาพี่เชือกมาใส่มือ จะไปหรือเปล่าเอาพี่เชือกมาใส่มือเนี่ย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 เห็นเปล่าเห็นมือเปล่า เอาพี่เชือกมา เอาพี่เชือกใส่มือ มือแม่อยู่ไหน เอาใส่มือ เอาพี่เชือกใส่